สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ 12 มกราคม 2566 เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจและยินดีอย่างยิ่งที่บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้มาเยี่ยมสวนโกโก้พันธุ์ IM1 ของคุณพี่นพวรรณที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก คุณพี่นพวรรณปลูกโกโก้ไว้ตั้งแต่ปี 64 อายุต้นณตอนนี้ 1 ปี 5 เดือน โกโก้โตแข็งแรงสมบูรณ์ ภาพรวม 99% นะครับ มีบางต้นที่โตช้าแต่ก็โตก็ติด กิ่งติดทรงพุ่ม แตกใบ แตกฉัตรได้สวยงามมาก เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากสำหรับพี่น้องเกษตรกร ที่ปลูกโกโก้แล้วได้ต้นโกโก้ที่โตแข็งแรงสมบูรณ์ แตกกิ่งใบแบบนี้นะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องเกษตรกรครับ เหตุผลที่โกโก้ IM1 โตแข็งแรงสมบูรณ์แบบนี้ เพราะว่าพี่นพวรรณได้เตรียมพื้นที่ตั้งแต่เริ่มการเตรียมพื้นที่ การเตรียมหลุมในการปลูก การเตรียมระบบน้ำ ในร่องยกร่องก็มีน้ำที่สมบูรณ์ เนี่ยฮะแล้วมีระบบน้ำทุกต้นโกโก้ และคุณพี่นพวรรณก็ได้นำหมากมาปลูกผสมผสาน แล้วก็มี ระบบน้ำที่ต้นหมากอีกเช่นเดียวกัน หมากพี่นพวรรณมาปลูกแซมระหว่างต้นโกโก้นะครับ ก็จะเป็นการ ทำให้ เกิดประโยชน์สูงสุดของพื้นที่นะครับ เป็นพืชที่ สามารถสร้างรายได้ที่อาจจะมั่นคงให้กับพี่น้องเกษตรกรอีกทางหนึ่งก็คือเรื่องของหมากที่พี่นพวรรณเอามาปลูกแซมระหว่างต้นโกโก้นะครับนี่ครับเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ สวน โกโก้พันธุ์ IM1 พี่นพวรรณ ที่อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก คุณพี่นพวรรณ ตัวท่านสุขภาพไม่ค่อยดี แต่ท่านมีความคิดที่ดี บริหารงานโดยใช้โทรศัพท์ แล้วก็บอกให้คนงานมาติดตามดูแลเป็นระยะ คือไม่ทิ้งต้นโกโก้ มีการเปิดปิดระบบน้ำมีการให้ฮอร์โมนทางใบเป็นระยะ แล้วก็ให้ปุ๋ยทางราก ปุ๋ย ส่วนใหญ่จะเป็นปุ๋ยของบริษัท TPI โพลีนจำกัด ซึ่งบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด ได้แนะนำให้คุณพี่นพวรรณได้นำ ปุ๋ยปรับ สภาพดิน สารปรับปรุงคุณภาพดิน และ ปุ๋ยอัดเม็ดถ้ำค้างคาวมาลองก้นหลุม หลุมละประมาณครึ่งกิโล ขุดหลุมให้ได้ขนาด 50คูณ50คูณ50 และมีระบบน้ำที่ดีนี่ครับ โกโก้เริ่ม ติด ดอกให้เห็นนะครับ นี่ติดดอกแล้วนะครับ อายุ 1 ปี 5 เดือนนี่ครับ ก็จะทำให้ เห็นว่าโกโก้สายพันธุ์ IM1 ปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งให้ผลผลิตสูง โกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจพืชทางเลือกใหม่ของพี่น้องเกษตรกร ให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจว่าโกโก้ปลูกไม่ใช่เรื่องยาก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ ต้องศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนที่จะลงทุน ถ้าลงทุนไปแล้วเราปลูกแล้วโกโก้ไม่โตโกโก้ตาย และที่สำคัญที่สุด ปลูกแล้วขายไม่ได้ ต้องไถทิ้งโค่นทิ้ง ก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรเสียความรู้สึกโกโก้เติบโตมาตั้งแต่ปี 60 จนกระทั่งถึงปัจจุบัน แต่หลายบริษัทที่เปิดขึ้นมา เป็นสายพันธุ์ที่ไม่มีคุณภาพ ไปเอาโกโก้พันธุ์ไม่แท้ และเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนมาส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรปลูก ต้นก็ไม่แข็งแรง ไม่สมบูรณ์ ติดดอกออกผลก็ไม่สมบูรณ์ และที่สำคัญที่สุดปลูกแล้วไม่มีโรงงานแปรรูป และไม่มีตลาดส่งออก ฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกหลายคนก็ ตัดทิ้งโค่นทิ้งกันไปเยอะมาก ณ ปัจจุบันนี้นะครับ แต่สายพันธุ์ IM1 ของเรามีโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลต และเป็นสายพันธุ์ที่ดีเป็นรุ่นที่ 1 ส่งเสริมการปลูกโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด พี่น้องเกษตรกรที่เห็นคลิปนี้แล้ว ดูแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แชร์ให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจว่าโกโก้ปลูกง่ายไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องเลือกสายพันธุ์ที่ดี และโรงงานแปรรูปที่ดี มีตลาดที่ดี จะทำให้พี่น้องเกษตรกรประสบความสำเร็จ ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรและพี่นพวรรณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ